แต่แต่นี้ยังไม่ได้สู้ไง ยังไม่ใช่ไฮไลท์
No
<laughs>
ไม่ใช่อะไรเก็บทองไว้
มันกลายเป็นไฮไลท์แล้วคำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปหยาบคายเนื่องจากเล่นกับเพื่อนเพื่อเอาฮาและความสนุกส่วนตัวเท่านั้น อันมีทั้งน้องเหี้ยและน้อนสัตว์หลากชนิด เพราะงั้นแล้วคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าหาสาระจากคลิปนี้ และอย่าลืมถอดสมองก่อนดูด้วยล่ะ Enjoy นี่ไง
กูอยู่แต่ตรงนี้อ่ะมันจะไม่ไปไหนเลยกูไม่ลงข้างล่างด้วย
ขนาดนั้นเลยเนี่ยเพื่อความเร้าใจเดี๋ยวกูจะวางไอเฮียดีด้วยแหละ โอ้โอ้โอ้
อืม
โดนเองไหมโอ้ยโดนทางกูบอกเลยเดี๋ยวไอ้ไอ้ไม่มีเกี่ยวอย่างนี้แล้วแล้วไม่กระโดดกูแล้วกูก็ตายไอ้เหี้ย
โคตรแรงเลย โคตรแรงเลย
ไอ้นี่ ไอ้ทำร้ายเพื่อนอีกแล้วเนี่ย
โอ้
กูบอกแล้วมันโดนเพื่อนไอ้เหี้ยถ้ามึงเกี่ยวแล้วก็อยู่อยู่ข้างบนอ่ะ
ติดแล้ว
โอเคโซโซแค่โซแค่บริเวณนี้อะนะ
อืม
โอ้
นี่ไงนี่ไงมึงโดนไปโดนไปเดิน
ยตาย กูจะกูจะ กูจะตายแล้วเพื่อน
เดินไปบ้านเดินข้างบ้านเดินข้างบ้าน
เราต้องผ่านแล้วเว้ย
เดินข้างบ้าน
เฮ้ย เกือบละ ข้างบนก็ได้
ยืนนิ่งเชียว
น่าตายว่ะ
ยังไม่ได้จะสู้เลยยังไม่ได้จะสู้เลย
ไอ้พวกมึงทำไมเล่นน้อยจังอ่ะ
ฮะ น้องน้องทำไมเลือดน้อยจังไม่รู้เลย เฮ้ยแล้ว ชอบแดนใช่ไหมชอบแดนใช่ไหม เอ๊ะโอ้
อ้า
กูรอดกูรอด
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนคอมเมนต์ว่ากูฆ่าเพื่อนอีกอะ
เห็นไหมกูกูแดนหลบอย่างรวดเร็ว
เก็บเงินด้วย เอออ่ะ
อื้อ ไม่ทันว่ะ
อ่าทำอ่าตังสามโกเพื่อน
เออนั่นไง
เสียงแตก ยังไงก็เสียงแตกเลยยังไงก็เสียงแตกเอ้ย
มาก
อืม
เอ้ยไอ้ตังหกสิบสามโกกูหกสิบสามโกกูเว้ย หกสิบสามโกกูเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แหมทียิ้มโลกกันจังเลย อ่ะสามโก กูว่าตายไม่หานี่กันก่อนนะกูว่า
ยาก็จะมาเท่ามือนี่แหละ
เฮ้ยอันนี้เราทำ challenge ไงเดี๋ยวของพวกนี้พวกเราก็ลบทิ้งที่หลังไง เฮ้ย
ถ้าทำ challenge ของลบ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 อะไรทิ้ง
ไม่ลบลบ
ไอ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 ตรงไอตรงนี้มันตรงไอตรงนี้มันมันไม่ได้วาง
ไม่หมายถึงโอ้มีคนทักมาให้ตายเถอะเออเออเออไม่เป็นไรแต่นี้ยังไม่ได้สู้ไงยังไม่ใช่ไฮไลท์
No
<laughs>
ไม่ใช่อะไรเก็บทองไว้
มันกลายเป็นไฮไลท์แล้วแต่แต่นี้ยังไม่สู้ไงยังไม่ใช่ไฮไลท์
No ไม่ใช่อะไรเก็บทองไว้
มันกลายเป็นไฮไลท์แล้ว มันกลายเป็นไฮไลท์ไปแล้วอ่ะอ่า
รอตาย
ช่วย
เก็บตังค์ไม่ได้
มันเอาตังกูไปละ
เออกูไปละ
อืมอืมเอ้า
เด็กเจินเด็กเจิน
ลืม
เดี๋ยวไอ้ของ
วางตรงนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกภูเขาไฟเนี่ยเราจะไปลบทิ้งไง
เก็บเก็บแล้วเก็บ
วิธีการล่ออย่างรวดเร็วโอ้ยรอไม่ได้แล้ว
เก็บกูเก็บเงินในไกลไปละ
เงาเอา
เอาเงินกูเอาเงินกูกลับมาเพื่อน
เออเอาแต่พิกกี้แบงค์มา
เฮ้ย
อืม
แกไม่มีสิทธิ์
แกไม่มีสิทธิ์เลยแย่แย่แต่ว่าแย่แต่ว่า
เออแกไม่มีสิทธิ์เอาอย่างฉันได้ถ้าใช้แบบพิกกี้แบงค์
โอ้ย
เดี๋ยวขอไปปรับ
เราเอา
โอ้ยยัง
ว่าเราเอารูปปั้นหมามาสู้เดียวกัน
ยังยังไม่สู้บอสเลยเฮ้ย
เดี๋ยวไม่ทันจะสู้บอสเลยเห็นปะ
อ่าอ่าแกอยู่ไหนมัน
อืม
อ้าว
เดี๋ยวนะ เอ็มซีตัวไหนอยู่ข้างบนอ่ะ
ไอ้ไกด์กูวางมาให้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปปรับให้ Messenger มันตื้อดึงแบบเบาๆหน่อย
เฮ้ยกูจะตายอีกแล้ว เฮ้ย
เดี๋ยวปรับแป๊บนึง
เงา เฮ้ย
เฮ้ยดาวดูเยอะ
กูไม่ได้อ่านสกรีนไง
อะกูกูกูฆ่าตาย
เอ้ยอ้าว
เฮ้ย
มุ่งใส่ลาวามั้ง
แย่แย่
ว้าพุทธาเป็นไงเป็นไง้
โอ อะไรกันอะไรกันอะไรกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวครั้งหนึ่งทีแม่งไป
ว้า พุทธาเป็นไงเป็นไงพุทธา
เทชมัด
วิธีการหลบคือไม่ต้องแดนหลบ
เทชมัดเทอ่า
อ่า
อ่า
โอเคอะไรไปเธอ
แย่ว่ะ โอเคที่เหลือก็อ่าไม่ไม่ใช่ที่เหลือหรอก เดี๋ยวกูจะ ปรับเสียงลงหน่อย
ตายแน่เลย
โอเค
ตายเพราะเราตายเพราะไอ้ที่ภูเขาไฟไอ้นี่แน่เลย
ใช่เราแต่ไปหานี่แล้วเราเป็น challenge ไงเพื่อความสนุก ตอนนั้น ชื่อชื่อชื่อคลิปก็จะเป็น อี พี พิเศษได้ไม่นับเป็น อี พี หลักเพราะ อี พี หลักของเราคือหาของเลย
ของกูช่องกูไม่ไม่มีอีพีหลักเลย เงา
คือถ้าบอกคือคิดเป็นอีพีดัก
จะตายเพราะไอ้เหี้ยเนี่ยกันเลยอ่าเลยเราจะประเดิมบอสตัวแรกเลยนะอืม
แล้วกูอยู่ข้างบนแล้วกัน
เอาประเดิมบอสตัวแรกเลย
ถึง
โอ้โหเรียกบอสที่แรกเลย
มันอยู่ไหน
อ่าอ่าลองลองหลบกันดูนะ
โอ้ยเกือบ
อันนี้คือเราไม่ได้ใส่เกราะกันเลยนะ เนี่ย
ใช่กูไม่ได้ใส่เหี้ยอะไรเลย
ไม่ได้ใส่เกราะใส่ใส่แค่ปีกโล่
เลยต่อยง่ายไงไอ้เหี้ย
อ่ารองเท้า
บอ
แล้วก็ โอ้แล้วแล้วก็แล้วก็ปั๊ม mana auto
เหี้ย
ไอ้กูจะตายแล้ว
จะได้ยิงจะยิงได้เรื่อยๆ
ตายเพราะไอ้ยี่นี่แม่งเลยไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ย
challenge
อะไรที่อะไรเนี่ย
นั่นไงมึงพาเลนแม่งไอ้สัตว์แรกเลยสัส
เหลือนิดนึง
ไง แค่แค่แค่คิงชลามเองนะ
ฮะ
เล่นอะไรกันเนี่ย
เล่นอะไรกัน
เออเอาออกเหอะไอ้เหี้ยเอาออก
ตายไปเลย
เออเอาออก
ไม่ต้องไม่ต้องออก
อะไรแบบแต่คิงสลาวจะตายเลยแกสู้อะไรกูบอกว่า
เฮ้ยอันนี้มันเป็น challenge เฉย
มันคือ challenge เฮี้ยมากเลยถ้าเป็นบอลลูนตามมันคงพุ่งพุ่งเลยก็ลงกูต้องหลบไปแล้วไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ กูว่านะ เรา
นั่นไง
เรา เราใส่เครื่องประดับเพิ่มให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ดีกว่านะ
กูกูใส่กูใส่สุดแล้วไกด์กูใส่สุดแล้ว
เอา
กูกูกูใส่สุดแล้ว
สุดของกู
อ่ากูใส่ให้เยอะที่สุดเท่าที่กูจะทำได้ละ แต่ของกูนี่ของที่เอามาสู้นี่เป็นก่อนบอสไอ้ตัวนี้ทั้งนั้นเลย ทั้งที่กูก็ผ่านมันไปแล้วนะ
ของกูมันแต่ของเพิ่ม damage
เออ กูละ
ดูจากเกาะ